สายเกมไม่ควรพลาดนะครับ @789funG นะครับ บอกเลยว่าเกมเล่นง่ายๆ ได้ point จริง ๆ เลยนะครับ ถ้าสนใจอย่าลืมนะครับ @789funG ชื่อนี้การันตีแน่นอน ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับอีแก่TZR คู่ใจของผมนะครับหวังว่าหลายๆ คนน่าจะคิดถึงกันไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าห่างหายกันไปนานถึง 6 เดือนเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าทางช่างเล็กอุ่นอ้อมน้อยนะครับ เกิดอาการป่วยนะฮะ เนื่องจากได้รับวัคซีนมาก็เลยแบบว่าเกิดอาการร่างกายผิดเพี้ยนอะไรต่างๆนานาทำให้ทำงานไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นโปรเจกต์อีแก่TZR ก็เลยขยับเลื่อนออกมาถึง 6 เดือนนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าประกอบเสร็จเรียบร้อย จูนเรียบร้อยก็ให้ผมมาลองขี่ลองจับครั้งแรกในรอบ 6 เดือนนะครับ จะขี่ออกได้ไหมก็เดี๋ยวเรามาดูกัน
นครอ้อมน้อย จึงขอประชาสัมพันธ์ ให้กับโรคพิษสุนัขบ้าได้ ฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา จึงประชาสัมพันธ์เชิญชวนมาให้ทราบโดยทั่วกัน
ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ @789fung นะครับ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ